วันนี้แว่นก็จะมาตอบคำถามยอดฮิตที่ถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดนะคะ คำถามที่ 1 พี่แว่นเป็นคนลาวหรือว่าคนไทย พี่แว่นเป็นคนลาวนะคะ แต่ที่พูดไทยปนลาวก็เพื่อเพิ่มความตลก แล้วก็มันก็เป็นคอนเทนต์ด้วยแหละ แล้วพี่แว่นอายุเท่าไหร่ พี่แว่นอายุ 27 ปี แต่ยังไม่มีผัวเลยอะ คือยังขายไม่ออกนะคะ ก็มีคนมาถามแว่นนะว่าแบบอายุเท่านี้แล้วทำไมยังไม่แต่งงาน ทำไมยังไม่เอาลูกเอาผัว เฮาก็เลยตอบไปว่า ก็เพราะว่าเฮาสวยไง เฮาก็ต้องเลือกๆหน่อย ที่จริงแล้วไม่มีใครเอา คำถามต่อมานะคะ พี่แว่นทำงานอะไร อันนี้ถามกันเข้ามาเยอะมาก พี่แว่นทำงานเตะฝุ่นค่ะ อยู่ล้าๆ เว้าหยอก พี่แว่นทำงานขายของออนไลน์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระนะ เพราะว่าทำที่ไหนก็ได้ แล้วแว่นก็ยังมีเวลาถ่ายคลิป ตัดคลิป พากย์เสียง อะไรอย่างเนี้ยเองทุกอย่าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนช่วยเลยนะ แล้วพี่แว่นก็ยังทำงานแบบรับรีวิว แล้วก็ทำช่องยูทูบด้วยนะ มีคนถามมาเยอะอยู่ว่าพี่มีช่องยูทูบ มีติ๊กต็อก มีเพจไหม มีเฟซส่วนตัวไหม อะไรอย่างนี้ ก็มีนะคะ อันนี้เป็นยูทูบ พี่แว่นขึ้นให้ข้างบนนะ แล้วก็อันนี้เป็นเฟซส่วนตัว อันนี้เป็นเพจ มีเพจสองเพจนะ แล้วก็มีติ๊กต็อกสองติ๊กต็อก แล้วบ้านแว่นเนี่ยก็อยู่ไกลจากขนส่งนะ เวลาแบบมีของมาส่งแว่นก็ต้องแบบขับรถออกจากนาเนี่ยไปเอาของเองด้วย แล้วว่างๆก็มาทำสวนปลูกผัก เพราะว่าแต่ละวันแว่นก็อยู่กับสิ่งนี้เนาะ คือแว่นก็จะจัดการเวลา วันนี้ถ่ายคลิป วันนั้นทำนั่นทำนี่ เฮาก็จะเฮ็ดเผื่อไว้เนาะ แล้วถามว่างานเยอะขนาดนี้มีเวลาว่างไหม มีค่ะ เวลาแบบว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวไปไหน เราก็แบบถ่ายคลิปไว้แล้วไง เราก็ไปได้อย่างเนี้ย ส่วนขายของออนไลน์ ตัดคงตัดคลิป เราทำได้ทุกที่อยู่แล้ว และนี่ก็เป็นร้านช้อปปี้ของพี่แว่นเองนะ แล้วก็ยังมีไลน์ OA ที่เอาไว้คุยกับ FC เอาไว้คุยกับลูกค้า แล้วก็ยังมีเฟซ กลุ่มเฟซบุ๊กด้วย ก็ประมาณนี้เนาะ ว่าแต่ตอนเนี้ยปั๊มน้ำมันที่ลาวมีปั๊มไหนเปิดบ้างอะ คือตอนนี้น้ำมันรถหมด ออกไปไหนไม่ได้เลย เอื้อยแว่นอยู่ปากซันนะคะ ช่วยบอกแหน่ว่าปั๊มใดเปิด เดี๋ยวจะไปใส่น้ำมัน เอ้ย คือเก่าแหละ บ่มีรถไปซื้อคือเก่า ตอนนี้มีของมาส่งยังไม่ได้ไปเอาเลย อ๋อ แล้ววันนี้ก็ได้ข่าวว่าด่านเปิดแล้วนะทุกคน ด่านปากซันบึงกาฬ แล้วหลายๆด่านก็น่าจะเปิดแล้วเนาะ คืออยากไปเที่ยวที่ไทยมากเลย ไปแน่ รอแป๊บ